สบายดีปีใหม่เด้อ
สบายดีปีใหม่กันแล้วกัน
เฮงๆรวยๆอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคน
ยัง เอาจัดไป
โอ้
เอาจัดเท่านะ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์งาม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 
ศูนย์ศูนย์ศูนย์แคบได้
แต่ตีสี่กัวพี่น้องเอ้ย Happy New Year เด้อสบายดีวันปีใหม่พี่น้องเอ้ยสบายดีอีกรอบ สบายดีเด้อของสิขึ้นไปใส่บาตรวัดน้องแต่พี่น้องวันปีใหม่เนาะใส่บาตรวันปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อ่า สิมีแต่ห้าผู้เดียวนี่ก็บ่จัก <laughs> แล้วก็ได้แนวกินขึ้นถวายวัดนำ วันปีใหม่พี่น้องเอ้ยใส่บาตรวันปีใหม่
จ้าอยู่ให้ทุกคนพี่น้อง
อันนี้พอกับตำโปงตั้งแต่สาว
น้อง ซื้ออันเครื่องลงอันใส่บาตรปีใหม่พี่น้องเอ้ย มาอุดหนุนไม่เท่าใหญ่เกี่ยวแต่เช้า
ๆอีกโบกี่มื้อกับวันศีลใหญ่เลยเนาะ
อืมอืมอืม
ทอนซะสองพัน
อืม
จีไปชวนอีแม่ซ้อนพาลงว่ะ
อืมอืม
ไปเฮาลงก็เด้อบาน
ไป โชคดีอยู่ดีไม่แห้งขอบใจละลายปีใหม่
ผู้กินกันจนตีสามโพดโพ <laughs> แท้น่ะสามสี่คนน่ะกินจนตีสาม เฮาน่ะคือนอนอันตีหนึ่งกลัวหากบ่ได้รับดอก เขาร้องเพลงเนาะ
ภายในกินนี่นะ
กับพ่อใหญ่บอยพวกอีแหนน บักดาว มาสัมถ่ายเออ แล้วการพวกครูดาวแล้วก็ครูดาว
อ่าอ่าอ่า
เฮาเท่านั้นแหละ
อ่า
สามสี่หาคนนั่นแหละ กินโอ้ยจะเป็นซะ
ครูดาวอ่ะนี่
เอามานอนน้ำเฮียงข้างๆหั่นแหละ
โอ้
<laughs> จะมาหัวหัวพ่อใหญ่บอยนะจะเจ็บสายจะเหี่ยวสิเหี่ย
เออเออ
ร้องเพลง
เพิ่นกินได้แต่บ่เหล้าเบียร์
กินได้แต่ว่าจังว่าเมียขอเมียมาน่ะ อืม ไปพี่น้องมันสิสวยเออ จ้าอีแม่ได้จังบ่หนาวอันน่ะบ่ เสื้อแขนสั้นมึงดู สบายดีอีกรอบพี่น้อง
เอ้า ผู้สาวมายังว่า
อัน ผู้สาวมานะ คือมัน เนี่ยพอมันตีอันน่ะแต่เช้าๆเฮาเลยยันบ่ทันหูลาตาตี ยันบ่ทันจังหัน มาทำบุญปีใหม่ยังวะ ทำบุญปีใหม่อันนี้กินมาใส่ผ้าขาวนำ ถั่วแจ่วน้อยๆอันไว้แม่นี่ มาน้ำมงเนี่ยพอไปแล้วเนี่ยพอบ่อยู่
ไปเลย
โดย
ไปดูเนาะ
สับผู้ขากับขาวบ้านน้ำมงพุ่นแล้ว
อ่า
<laughs> โทรหาอีเมซอนกับซองเถื่อจังได้หับ
ว่าแม่ปลาไว้โทรศัพท์อยู่เรื่องในห้องน้
ขนมใส่ผ้าขาวนะแม่ อันนี้ด้วยสบาท เจียวใส่ถั่วน้อยๆแม่ อันจักคนเป็นจุบ่เนี่ยนะ
ำจู จูเนื้อ
โอ้
อ่อนผู้สาวบ่นาวนี่นะ
เอ้ยเมื่อคืนไปเต้นสอดตีสาม
บ่
เอ้ยหากลับมา ไปตีฮะตี
ไปผุดข้าวผัดมีด ก็ละเจ็ดละจัด
เออกูสั่งอีแม่เด้เจมากอกแม่ตำใหม่ๆ ใช้อันบ่วงใหม่บ่วงเก่ามาขีดลง
เดี๋ยวบ่ขีดก็ได้
อันนั้นเวลาเพิ่นสิใส่แหน่มันเด้อเหี่ยเลยนะยาย
เออขีดก็ได้
เช็ดออกแน่ บ่ได้มาวัดน้องแตะแต่ดนๆล่ะ
เบิดแล้วบ่
ปิ้งแนวกินก็ย้านบ่ทันตี
อัน
เบิ่งเขา
เออเรือนครัวเขาเจ้าคักอะไรสะอาดสะอ้าง
ใส่
อ่าเรือน
เอาอีกดิ
เรือนครัวเขาเจ้าสะอาดสะอ้างว่ะ
นั่งอยู่บ่
อัน
ยังแล้ว
มาไล่กูอยู่เนาะ
เออแน่บ่อยู่แล้วเขาสิมาอยู่บ่ซะ
มาถ้าสอบเลย เออ
เรียกเจ๊เรียกแม่น
ถ้วยทอดไข่คือผู้ใส่น้ำกัน
ไข่ ไข่
อืม
คือผู้ใส่น้ำกันว่าทอดไข่
เนาะมันจะบ่หลายถ้วยซ้อนเนาะนี่
จังบ่หลายถ้วย
อืมมันก็จะบ่หลายถ้วย
เด้ไผซั่น จังหัน
เดี๋ยวนี้
จังหันวันสอนเป็นจุคือกันกับบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
เมื่อ เอามาเต้เตือสิ
หวานเผือก
พาแม่ใหญ่สอนมาเป็นสังกะรีวัดพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปตีน้ำข้าวสอดแจ้งกันยังมีแห้งเนาะ
อาใส่ทานที่ นี่ว่า
กูเลยยอมอีแม่ เอ้ามันคือสวดผ้าขาวแหละอีแม่
ฮะ สวดกระจัดเอาเบิดสิดอกได้อีดอก เฮ้ บทสวดจัดเอาไปเลย มันก็เกินเออ ไปไปโก้ขึ้น
ไปหาหลอกมาผิดแล้วบอกว่า ซุมเฮามันเมื่อผูกแขนมันหลานนะบอกว่ามาเด้ออยากยกคู่บ่ได้กินข้าว
เออ อืมอืม
นี่พี่น้องทางเขาอันอันนี้เขาจะเอางามงาม คอนกรีตขึ้นศาลาพี่น้องจากเฮือนครัวมา
เออแม่นอดอยู่บ้าน
โอ้ ทางหน้าออกประตูโค้งพี่น้องเอ้ยก็จะเทพื้นเรียบร้อยคอนกรีต
พอที่หมดเลยโดนนี่
โอ้ งบ
งบบ่พอ
เออแม่นนั่นแหละเฮ็ดหยังก็ต้องใส่งบ
หลายปีก่อน
ฮะ
ฮะ
เอา ศาลาเปื้อน
มันหยาด
เอาใส่ข้าวบูชาก่อน
ก็ลืมแล้วเด้นี่มันหยาดนะ <laughs>
อืม
เนี่ย เพิ่นจะกระเต้สักก็ได้เด้อ
เดือนละผู้สัตว์
ฮะ
ผู้แล้วผู้
อีสาน
เขามาส่งเขาบ่ทันได้เอาเขาขึ้นมา
อยู่เฮือนครัว
บาทเดี๋ยวบ่ได้ลงมาบ่แม่ บ่แม่บาทบ่ได้ลงมาบ่
เนี่ยนายนะก็จะลงเตรียมหัน เออ
ไผ
นายอินเราจะลงเตรียมหันเรากัน
เข้าใส่บาตรเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สาธุสาธุบุญได้ทำบุญปีใหม่ วัดบ้านน้องแต่พี่น้อง ได้มาใส่บาตรร่วมกับอีแม่สอนมาเนี่ย
โอ้ ทำบุญจะตักบาตรร่วมกันนะ
โดย
โอ้ได้ไหววะ
ผู้บ่าวมาลงอีแม่สอน
ไว้ต้นบ่าย
เออแต่ว่าแต่ว่าแต่ต้องต้องความสะดวกเนาะตอนนี้
มันสะดวกตอนใดก็ตอนนั้นเนาะ
สบายก็ได้
อยากเฮ็ดอย่าง
จุดจุดเตี้ยเคาะ
เออ
อย่าบายก็ได้
บ่ายก็ได้
บายก็บาย
น้องประหยัดน้ำจะต้นโพเลยน้อง สาธุเด้อ
อืม
แต่ที่จริงเรา บุเกี่ยวกันหรอกน้ำเตาก็ได้
บ่อย่างพอขาน้อยกับตะกี้เพิ่นก็หลังจากสามโมงแรกสี่โมงแร
ขอให้ครอบครัวของเอื้อย ของพี่สาวตั้งแต่วันแล้วก็ เอฟ ซี คนทุกการหลายๆประเทศเนาะให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย
หากบ่อยขวบวัน ครับมันออกวันได้ก็บ่อยขวบวันนั่นเพิ่นน่ะพอพอขาน้อยก็หนักเสียขอไอ้ตะกี้น่ะ
ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศ เพื่อนน้องลูกหลานหมู่เพื่อน
อืม
ให้อยู่ดีมีแฮงครับตอนปีใหม่
แล้วเป็นได้จะ เห็นหยังเห็นมีเหตุไม่ร่างบ่
พอเพิ่นสันขาวแล้วเลยพี่น้องเอาก็สิเตรียมเมื่อก่อน
เอา
อืม อืม ไปเมื่อก่อนเด้อบ่ได้กินข้าวนำเด้อ
เอากินข้าวก่อน
บ่สิเมื่อจัดการอีหยังของสะอยู่เมื่อคืนเขาเฮ็ดเด้อติบข้าวเองจกไว้ไหมเฮ้ย ข้าว
บ่
นี่นี่ติบ
ตัวใดของเพิ่น
นี่ อืมๆขอบใจหลายๆเขากินฮอดตีสามเมื่อคืนนี่ก็อยู่หั่นน่ะสิมาเก็บของก่อน <laughs> เออเอ็งใส่ถุงยางขึ้นมา ไปพี่น้องอีแม่ซ้อนขึ้นก่อน อิหยังไปมายิ้มใส่กู หึ อ้าย สาธุบุญ มาทำบุญปีใหม่มื้อนี้ โล่งเลยพี่น้องเอ้ย ก็ให้ได้บุญกุศลนำกันไปสุขุทุกคนเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็ได้ ให้ร่ำให้รวยให้มั่นให้ยืน เฮงๆปังๆกันทุกคน ให้พี่น้องไปพ้อกันอยู่เถียง มาฮอดแล้วพี่น้อง ขึ้นในเต็มกว่านี้ <laughs> ไปเพิ่นพากันเก็บไปนำพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเก็บสถานที่บัดนี้เก็บถ้วยเก็บบ่วงไปล้างก่อน เมื่อคืนก็เจ๊ตวนล้างแล้วจังได้เมื่อพี่น้องเอ้ย เจ๊ตวนล้างสองหยก ลูกเช้าก่อนก็ยังบ่ลุก พ่อก็ลงหดบักโม่อะไรจังได อ้ายจามบาดเดียว <laughs> ลง <laughs> ลงรถบักโม่พี่น้อง อืม รถบักโม่กับร้านเคยล่ะ พากันเลิกตีสามพี่น้องเฮาขึ้นมานอนตีหนึ่งกว่าแต่บ่ได้รับดอกเขาร้องเพลงอยู่สามสี่คนเขาร้องนะ ตัวสะแพงน่ะเมื่อเมื่อประมาณเที่ยงคืนกว่า บ่าวดาวผัวครูดาวพอดีแท็กแล้วก็ครูดาวกับลูกน้อยๆสอดตีสามกึกพี่น้องเอ้ย มันก็ร้องอยู่นี่แหล้วลูกก็นอนอยู่เตียงแล้วค่ะ เอาเตียงลงไปเฮ็ดให้ลูกนอนพี่น้องเอ้ย พ่อกับแม่ก็ร้องเพลงผู้ตู้ลุงเสี่ยวยังบ่ได้มาส่ง ได้ลูกก็นอนอยู่แล้วนี่ เอาเตามาพิงไฟ ขอบคุณหลายๆพี่เอ้ยที่จัดงาน นี่ให้น้อง โอ้ตู้ก็ได้ยังบ่ได้มาส่งลุงเสียอ้าโทรศัพท์ไผอันนี้ อ้าโทรศัพท์แสง <laughs> อ้าย โทรศัพท์ผัวครูดาว หึ หึคือเสียงอีดำ เกี่ยงทับพี่น้องเอ้ย ซัมเมอร์ เบียร์ เบียร์หนึ่งแก๊สซัมเมอร์แก๊สหนึ่งเกี่ยงทับ นี่เด้เหลือสองบ่เนี่ยโอ้ นี่ไปแส่มาให้เพิ่นก่อน มื้อนี้คือสิพากันหยุดงานค่ะพอดีแท็กก็ได้ จักจักมื้อจังสิแล้วงานซุเพิ่นน่ะ หัดเฮ็ดรับจ้างหัวโรงเรียน เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อพ้อกันคลิปหน้าเก็บสถานที่ ก่อนเก็บ สิ่งของถอนไว้ก่อนพี่น้องให้มันเป่ามันแปลน ต้อนรับปีใหม่มื้อนี้ เฮงๆปังๆมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาใน ครอบในครัวในชีวิต สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ล้างหน้าจากๆแล้วค่ะขึ้นวัดพี่น้องเอ้ย แบบบ่ได้ทาแป้ง